เพื่อน อยากบวกว่ะ
อยากบวกก็บวกครับใจถึงพึ่งได้
บวกหรือเปล่าเพื่อนเพื่อนเอาหรือเปล่าอ่ะ
อ้าวกูได้หมดเอาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิ
เอาไง
จะเอาปะล่ะ
รอเข้าที่หลังรอเข้าที่หลัง
เข้าที่หลังเราเข้าที่หลัง
รอเข้าที่หลังเออ
รอให้มันโดน
เอากูได้รถแล้วไปดิเราได้รถแล้วไปดิ
หลงปล่อยไม่ใช่รถพวกเรา
ไอ้เหี้ยกู
แล้วหลวงแล้วหลวง
ไปรอพวกมัน
ใครไม่
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาเรา
ไปก่อนไปก่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาจับตัวหลุด
อุ้ย
ไป
โคตรเยอะเลยสัส เฮ้ยมันเสร็จแล้วมันจะเอากันแล้ว
มันไม่ตีหรอกกูไปคนเดียวไปขอฟาร์ม พอพวกมันตีกันกูก็นั่งนิ่งๆอยู่ข้างบนนั่งเก็บกระดาษไปเรื่อย
ๆมันบุกโอยะเลยเหรอวะ
ๆไม่รู้จะบุกโอยะป่ะ
มันจะเอาโรงเรียนนู้นอะ
วันนี้กูโดนไล่ตีถ่ายแบดดิ
ไอ้เหี้ยมันเล่นมุกบอกว่าไอ้เหี้ยนั่งขโมยรถ
อ่ะกูโดนเหมือนกันกูโดนเหมือนกัน
จำได้เสียงมึงกูจำได้ชัดเลยเหี้ยโคตรมึนอ่ะ
เหี้ยเรากูเอ๋อเลย
โรงเรียนนั่นแม่งโดน 2-3 คนอ่ะ
ก็กูขับผ่าน
มาเต็มเลยตอนนี้มันมาบอก
กูขับผ่านนั่งวานเนี่ยแม่งบอกอะไรอะเอามึงให้คุยกูอ่ะไอ้เหี้ยไล่กูแล้วพักเอารถตู้มาลงมาเต็มรถตู้เลยแต่กูปั่นจักรยานคนเดียวไอ้เวน
มึงต้องมาตอนเช้าเต็มคันรถบัสมีนั่งข้างบนอีก20 กว่า 10 กว่าคน
ถึงเวลาแล้ว
โอยะตอนเข้าข้ามก็เยอะนะสีดำอ่ะ
แล้วเราไปไหนได้
เล่นกับดารุมะ
มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ตายเราโดนแล้ว
ตัวใครตัวมันงั้นไปละบ๊ายบาย
มันไหนหนีกันให้สนุกกับพวกมึง
เรา
หนีเยอะอยู่นะขึ้นมา
นี่กูมีรถอยู่กูอยู่ไอ้หอมมึงดูเหรอ เท่าไหร่
100
โอเคไอ้แบทไอ้แบทไปกูเดี๋ยวไปไอ้แบท
ไปเบิกด้วยดิเนี่ยพาผมไปเบิกหน่อยดิ
ขึ้นมา
เออแล้วเบิกรถแล้วเบิกที่ไหนไว้ไอ้หอ
เบิกที่กาลาดโอยะ
โอเค
นายซื้อรถแล้ว
ได้พาผมไปเบิกรถไหนได้ไหมครับ
มากับผมก็ได้เนี่ยช็อปเปอร์สีเนี่ยขึ้นมา
เดี๋ยวอุ้มไปด้วย
เดี๋ยว อุ้มเพื่อนมา
ไปเบิกด้วยครับ
เบิกไหนวะตรงนู้นเหรอ
รถโอยะ
เฮ้ย
ไปเลยแฮนด้า
เปิดเลยไหมเนี่ยเสื้อดำอ่ะเปิดเสื้อดำเลยไหม
เขาเปิดเราแล้ว
เอาดิเอาดิ
อย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ยแต่ลูกม้ามาเต็มเลยหนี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 
รถครับ
หนีเขามากันเต็ม
ไปละ
หนีไอ้เหี้ยหนี
จะหนี
ไม่หนีไอ้เหี้ยแล้วเพื่อน
เอา
มันโคตรเยอะ โอ้โหเฮียดารุมะโคตรเยอะทุกคนดูดิ โอ้โหเฮียแม่งทำร้ายทีมเล็กไอ้สัตว์มึงเจอกู
โอ้ดารุมะมาเต็มเลย
เลือดกูครึ่งหลอดเมื่อกี้ใครขับอีป๊อปพากูชน
เปิดได้โคตรง่าย
เพื่อน อยากบวกว่ะ
อยากบวกก็บวกครับใจถึงพึ่งได้
บวกหรือเปล่าเพื่อนเพื่อนเอาหรือเปล่าอ่ะ
อ้าวกูได้หมดเอาดิ
เอาดิ
เอาไง
เอาดิ
เอาไง
จะเอาปะล่ะ
รอเข้าที่หลังรอเข้าที่หลัง
ก่อนก็ได้
เข้าที่หลังเราเข้าที่หลัง
รอเข้าที่หลังเออ
รอให้มัน
เอากูได้รถแล้วไปดิเราได้รถแล้วไปดิ
ลงปล่อยไม่ใช่เอารถพวกเรา
ไอ้เหี้ยกู
แล้วหลวงแล้วหลวง
ไปรอผมมัน
ใครไม่
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาเรา
ไปก่อนไปก่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาจับตัวหลุด
อุ้ย
ไป
โคตรเยอะเลยสัส
ดีก่อนดีก่อน
ตายแทนเพื่อนได้จังหวะนี้กูก็ไม่ตายแทนไอ้เหี้ยจม
ใครรักเพื่อนมึงรักกันเลยกูไม่รัก
เราหนีไปไหนอ่ะแม่งแก๊งแม่งใหญ่เกินเนาะ
เออแม่งเยอะเราเพิ่งโรงเรียนยังไม่มีเลย
แล้วแม่งนึกว่าจะเอาแก๊งดำไอ้เหี้ยไม่เอาเราก่อนเลยอะ
เออ
นึกว่าจะเอาโอย่าสัตว์แม่งวิ่งใส่พวกเราเลย ไปดูเพื่อนก่อน เพื่อนไม่น่าจะเหลือเอ้ยไปอุ้มเพื่อนมาพี่ไปอุ้มเพื่อนมาเร็ว เฮ้ยเพื่อนอยู่เฉยเดี๋ยวอุ้ม
ไป
นี่ตีนี่ อุ้ยแม่งใส่กันแล้วล่ะ เพื่อนเราตายตรงนี้มีปะเนี่ย
มี
ไม่ไหวว่ะเพื่อนไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวจริง
ไปเก็บตัวหลุดด้วยปะ
เอาตรงไหนไปหลุดเหรอ
ไม่มีหลุดอะ
มันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยรถหนักจังวะไอ้ยังแม่งโคตรเยอะ หนี อุ้มเพื่อน
มานี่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 
มานี่มานี่ ไอ้เหี้ย
มึงรอดได้ไงอ่ะ มึงรอดได้ไงอ่ะ
แม่งมาแล้วไอ้เหี้ยแบทมึงอยู่เฉยมึงอยู่เฉยแม่งมาแล้ว
มึงรอดได้ไงอ่ะ
โคตรเยอะเลย
เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ข้างบน
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วหนีไม่ได้แล้ว ต้องหนีก่อนจังหวะเนี้ย
ก็เพื่อนเราอยู่ข้างบนเมื่อกี้
เออนัดรวมเพื่อนดินัดในดักแชทดิ
มาอย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยนี่รวมตรงนี้ก็ได้
โอ้โห มารวมถังขยะ
จังหวะนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละพี่ โรงเรียนยังไม่มีอยู่เลย
แต่ได้หงุดหงิดอยากตีคนว่ะ
มึงใจเย็น
ๆคันไม้คันมือไอ้เหี้ย
กูก็คันเหมือนกันเลยสัตว์วิ่งพลาดเลยเมื่อกี้
พันที่กูเห็นพวกมึงโดนเดี๋ยวว่ากูวิ่งเลย
เพื่อนเราไม่มีตายเลยใช่ไหมไม่มีตายใช่ไหม
มีตายคนมีตายมี
ใช่หรอ
ใช่ใช่มันอุ้ม
เนี่ยเรามีแค่3 คนอะพร้อมปะ
ไปดิพร้อมเลยพร้อมเลยล่ะพร้อมก็มาแล้ว
เฮ้ยไปดูป้ายสุสุรันไหมไปไหม
ไอ้มึงนัดรวมดิ
ไปไม่เราไปขับผ่านดูอะ ป้ายสุสุรันอะ มันจะไปตีซูรันอะ
เอาดิเดี๋ยวอุ้มมา
ไป อุ้มมันไป ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริงเมื่อกี้
โอ้ดูมัน
โคตรเยอะไอ้เหี้ยแล้วแม่งมานี่โรงเรียนเราไอ้สัตว์
เออ
กูนึกว่าจะเอากับซูซูรันตอนนั้น
ไม่นึกว่าจะเอากับโอยะตอนแรกอะวิ่งมาใส่พวกเราเลยเว้ยเนย
เอาไอ้เสื้อสีดำคือโอยะเหรอ
ใช่นั่นน่ะโอยะ
เอาแล้วเสื้อสีฟ้า
เสื้อสีฟ้าอันนี้ไม่แน่ใจน่าโรงเรียนอะไรเหมือนใหม่เหมือนเรามั้งพี่
สีเขียวเปล่าโรงเรียนใหม่อ่ะ
มีสีเขียวมี ซูซูรัน
อยู่นะเพื่อนเราตายอยู่อ่ะนั่นน่ะ
ซูซูรันสีอะไรไม่รู้ ซูรันมันชุดสีอะไรวะ
เอาผมนึกว่าซูซูรันสีดำ
ซูซูรันสีอะไรวะสีเขียวปะ
สีเขียวไม่ก็สีฟ้าก็มีอยู่ไม่กี่สี
เออ สีธัญญาป่ะ
มึงอะไป
นั่นแน่
ไม่รวมหน้าซูรันแต่กูยกล้อแซงเลยยกล้
ยกล้อปาดเลย
เฮ้ยไปนึงเติมน้ำมันก่อนนี้ไปน้ำมันหมดไอเวน
จบเลยนะน้ำมันหมดหน้าโรงเรียนเลยเนี่ย
ลงก่อนลงก่อนหนุ่มๆลงก่อน
อุ้ยจะซื้อน้ำมัน1,500เลยอะ
ตังลำพังจะแดกยังไม่มี
เอ้ย เราชื่อโรงเรียนไวรัสวัววะ
เออ
ไวรัสอะ
เออไวรัสวัวไวรัสเข้า เฮ้ย
คนเยอะ
เอาไหม
ไหน
กี่คน
สาม
เอาดิ
เอาดิไปดิ
เขาว่าเราก็ลงมาพี่บ่าวเอ้ยมาดิมึงลงมาดิ
เออไม่เอาอ่ะ
ใจไม่ถึง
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 เดี๋ยวมันพาไปหาเพื่อนมันไอ้เหี้ย
เออแล้วมันลากนะเว้ย
ไปตามไปดิ
ได้ให้เออไม่ใช่เว้ย
กูให้ไม่ได้กูให้ไม่ได้เว้ย
มึงโบกไม้โบกมืออย่างเดียวเลยครับ โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอารถตู้ไปด้วยสัตว์
ไอ้ที่พวกแม่งเยอะจังวะ
หมดยังเกิน เออไอ้นี่มันจะเอาเราเว้ยทำมาดีมาดีไอ้คันนั้นตามดิตามดิ
มาตัวเดียวตายนะ
เดี๋ยวมันเรียกเพื่อน มาแล้วเดี๋ยวเพื่อนมันมาแล้ว
ใช่เขาให้
เฮ้ยไอ้หน้ารอ3-3กูได้หมดแต่ถ้ามาเยอะกูหนีพูน
อ๋อ เฮ้ยมันมาเพื่อนมันมา
มาเต็มเลยเนี่ย
เขาแคบเขาที่แคบเขาที่แคบ
ขับลงน้ำไว้หน่อยแม่งไงจ๊ะ
เฮ้ยหาข้าวที่แคบได้อยู่
เฮ้ยมันมาแล้วนะ ข้างหลังไอ้เหี้ย
มาดีมันเข้ามาดี
ไอ้โดนทางนั้นตันเพื่อน
ไปแล้วจ้า เจอสเต็ปไม้หยอกไก่ไปหนึ่งสเต็ปไอ้เหี้ยพวกนั้นอะ โรงเรียนแม่งเท่เนาะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่เราจะมีโรงเรียนวะ เราเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยเราเข้าไม่ได้เรามาไม่ถึง15 คนกูแบ่ง
แล้วพวกเราอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
นัดรวมในดักแชทได้ไหมอะ
เนี่ยเดี๋ยวเราลองถามก่อน
โอเคโอเคเราจอดคุยกันก่อนไหมเราอะเดี๋ยวผมยังไม่ได้เข้าดักเฮ้ยมันตัวเดียวมันตัวเดียวเอาไหม
เอาดิเอาดิเอาดิดิอยู่ไหน
มาน้อยด้วยนะมาน้อย
ไอ้เช่นนี่ชอบลุมคนอื่นเขาอะ
หนีกูโอ้ยโอ้ย มาดีสัส
ไอ้เหี้ย
เดินมากูเตะเดินมากูต่อยไอ้สัสแก๊งกู เจอกูเสิร์ฟไปนะมาตัวเอ้ย
มึงไปไหนเนี่ยกูไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดี เฮียเยอะวะมึงดูดิ เฮ้ยไป
เฮ้ยพวกมึงเยอะจังวะหน้าหิน
เฮ้ยเราขี่เข้าวงเลยผ่ากลางเลย ไม่น่าโดนหรอกมันไม่น่าทันเราหรอก ให้คุยได้ให้คุยได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงเยอะจังวะไอ้หน้าหมี
ไอ้หน้าหมีไอ้หน้าหมี
เฮ้ยนี่มันขึ้นรถแล้วมั้ง
มึงมากูหนีเซมากูเตะเดินมากูต่อย
นี่ไงโอยะสีฟ้า
โอยะสีฟ้าไอ้สีดำเป็นสุ
ไอ้ สุรัน
ไปไปไปเร็ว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 อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วเร็วเร็วเร็ว
ยืมรถหน่อยดิ
จะไปไหนกำลังจะเก็บเอามาคืนแล้วนะ
ไม่คือผมจะไปดูว่าใครตีมันเนี่ยไอ้ดารุมะ
กูดารุมะอยู่หน้าโรงพยาบาลนะเต็มเลย
ใช่ใช่มันโดนใครตีไม่รู้อุ้มศพเพื่อนกันเต็มเลย
มันโดนไอ้สุรันตี
ใช่ไหมโดนสุรัน
สีดำใช่ป่ะ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเรารวมกับนี่กันโอ้อย่าวางอะไรผมก็นนวิ่งหนีขึ้นรถกันอะ
มาโคตรเยอะดารุมะ
โอ้ยแม่งเยอะจริงพี่ไม่ไหวหรอก
ดูเราเดี๋ยวไม่กี่คนเอง
งั้นก็ตีมันก่อนไหมล่ะแล้วค่อยพอดารุมะแตกค่อยมาตีเองมันจะได้ไม่ถึงรถรวม
เออก็ใช่ไง แบบนั้นก็ดีนะ
ไม่แต่มันเริ่มแตกกันแล้วหน้าโรงพยาบาลมันยับกันเลยมันโดนซัดอ่ะ
ต้องอารมณ์แบบเข้าไปนัวกันเลยแต่เน้นสี
แต่เน้นสีคือเราแบบเราไอ้เนี่ย
มันเหมือนมันรวมกับซูซูรันอะตอนเนี้ย
ไม่มันซัดกันเองผมเห็นอยู่
เหรอมันตีกันเองเหรอ
ใช่มันตีกันอยู่หน้าโรงพยาบาลแถวแถวแถวนี้
แสดงว่ามันแตกกันแล้วมั้งข้างในอ่ะ ภายในมันอ่ะ
มันซัดกันนัวเลยเมื่อกี้ผมขับผ่านมาให้คุยมัน
มันตอนที่ผมจีซูซูรันผมเห็นมันโหมไปหาไว้ไง แม่งวิ่งย้อนกลับมา
แม่ง
ผมเห็น
ไปตรงนู้น
มาข้างหน้าใช่ไหมตอนแรกอ่ะเห็นมาข้างหน้าเนี้ยเต็มเลย
แม่งวิ่งไปหาพวกผมตรงนู้นอ่ะ ขับรถหนีเลยอ่ะ
เออก็งงนะมันไม่ตีซูรันเนาะข้างหน้าตรงเนี้ย มันไม่ตีซูรันเนาะซูรันยืนนั่งเนี้ยเต็มเลย
คนนี้เอา R8 ผมไปนี่รับใครมาบ้างเนี่ย
ซูรันรวมแล้ววะ
เอาเลยเขารวมแล้ว R8 ใครอะ DARUMA ดารุมะเขามาดูแล้วน่ะ
มันกำลังมา
เขามาเช็คแล้วเขามาเช็คแล้ว
หนี
เขาเช็คแล้วเขาเช็คแล้ว
ดารุมะกำลังมาดารุมะ
ปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อยปิดไฟธนาคารหน่อย
ปิดไฟหน่อยปิดไฟ
ไม่อยากให้เห็น
ของเราอยู่ในนี้หมดเลยเหรอ
มีแค่นี้เยอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เพื่อนเราอยู่โรงพยาบาล4 คนกำลังจะมา
ดูบน
ดารุมะของมันอะ
เฮ้ยเข้ามาข้างในได้เข้ามาข้างใน
เฮ้ยเราต้องไหวเราต้องไหว
ไหวอย่าไปกลัว
มันไม่มีอาวุธอะไรเราไหว
เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เข้ามาใน
นี่เนี่ยผมว่าอย่าให้มันเห็นตัวเราเลยเราจะเล่นยากว่ามันเห็นตัว
ใช่
เข้ามาอยู่ข้างในก็ได้เราต้องเล่นเหลี่ยมแล้วเราเล่นแบบพละกำลังสู้ไม่ไหว
แล้วถ้ามาวิ่งเข้ามาในนี้อ่ะ
ก็นั่นแหละก็นัวในนี่แหละ
นัวมากอะนัวมากบอก
จอด safe เข้าไป
เดี๋ยวเรียกมานานแล้วเดี๋ยวเรียก
มันที่เล็กๆดีต่อยง่ายดิไม่มันก็ผมอะที่ล่วง
ไม่เราล่วงเราซัดกันเอง
เราต้องรีบฟาร์มเอาอาวุธกันก่อนแล้วล่ะ
เอ้ยแต่ผมว่ามันน่าจะตีพวกกันเองอ่ะ
ไม่นั้นเนี่ยไม่นั้นก็ต้องช่วยกันโถมอะเอาให้
ผมเหลือแค่บัตรผมเหลือแค่บัตรตอนนี้
ไม่ถ้าแบบ
ต้องโถมให้คนคนหนึ่งเลยดีกว่า
ใช่ใช่ถ้าช่วยกันโถมทีละคนทีละคนไปเรื่อยๆอ่ะช่วยกันทำไปเรื่อยๆอ่ะ
ได้
คนมันทำคนเดียวมันจะเหนื่อยไง
เรียกผมจะช่วย
แป๊บเดียว
โอ้อยากช่วย
ผมเวเฟอร์ครับหัวชมพู
แป๊บเดียวเท่านั้น ผมไปมหานครผมก็เขาก็ช่วยกันโถมแหละ
อะไรมันต้องช่วยโถมมันทำแยกใครแยกมันโอ้โหของโคตรช้าเลยผมบอกให้
ใช่เหนื่อยด้วย
ของช้าด้วยขึ้นยากเนี่ย
แล้วคนแม่งไม่มีอาวุธอะมันจะไม่ค่อยอยากเล่น
ใช่เหนื่อยไม่มีอาวุธแล้วไปเล่นกับเขาเหนื่อย
มันมาแล้วมันมาแล้วเบาเบา
เพื่อนขอเวลาแป๊บนึงไอ้สเลดเต็มไม้เลย ไปเล่นไปเล่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมไปก่อนนะผมไปก่อนนะ
เราแกล้งตายเลยมันไม่ต่อยต่อหรอก
มันเข้าโรงเรียนไปแล้วมันเข้าโรงเรียนไปแล้วเอาเลย
เอา
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาดิเอาดิไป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 
เอาเลยไปไป
แล้วโรงเรียนกูไอ้เหี้ย ไป
อย่าตัวเดียวกันอย่าตัวเดียว
โอ้ยมันเบสซับกูพี่ โอ้ยเหี้ยตายเลยสนับ
What the